น้องสำไหนกับเป็นได้แค่ไม่อ่อยไป
แม่ครับไม่ไปหรอกค่ะตัวแทนเป็นเก่าพ่อมาเนี่ยอยู่นี่
หุ้ยงานนิ้ว มันของกันของแก่ง คิวคือเบี้ยวเอ้ยด่างคือเบี้ยว ด่างคือเสียง
ไปเฮ็ดว่ากระเป๋ามา เบอร์อะไรเนี่ย
คือหัวโค้งนี่ประกาศ
สวัสดีครับพี่น้องซื้อบัตรนะครับซื้อบัตรนะครับ กำลังขึ้นนานนะครับ แต่ละคนครับ
เคลียร์โต๊ะให้หน่อยนะ
ตั้งใจเห็นดังเดียว
จริงๆโต๊ะจริงๆโต๊ะพี่อยู่นู่นนะ เอาไปกินนู่นก็ได้นะเพราะเขาเป็นโต๊ะส่วนตัวอยู่นู่น เต็นนคุ้มมากนะครับยังไง EP นี้คุ้มมาก แม่อร่อยไหม
เลิศมาก ทำไมพิเศษอะไรแบบนี้ แซ่บมากอันโดยเฉพาะนี่เพิ่ง
เขาจะ อันนี้มีสองชุดนะมีของแม่ของบอสนะที่ได้กินปลา เชฟผู้เขาทำให้ มื่อนี้เสื้อไผ่แห้ง เลิศ
แล้วว่าแย่มากพอเราเป็นเงาหัวหลอดๆมากคนหนัก
<laughs> ยังเป็นบาร์เขาเก่าอยู่ยังไงยังเป็นบาร์เขาเก่าอยู่ ปาดเลิศเลิศเลิศ ตำมะฮุงเก่งจัง เชี่ยวชาญมากถ้าตำอุ๊ยชมปุ๊บหลุดมือปั๊บ
กูละเมื่อยแล้ว มาได้ครับมากินน้ำกันนะครับมือแรกนะครับกลุ่มปีเดอร์เพนนอตตุนนะครับ
มวยอันตัวเกี่ยวได้มือนี่
แม่
เป็นเพชรนนตุนผมก็ยังมารับเชิญเลยวันนี้ ผมก็ไม่ได้มีหน้าที่บทบาทอะไรผมก็เป็นมารับเชิญเขาเหมือนกันแม่นเขากระจ้างผมมาก
ที่เราเพลงอย่างต่อไปป้าไปอย่าง เราเบอร์
ไพ่สีลองไปฟ้า
เอาพ่อแม่บอก
เขาเรื่องไฟฟ้าไฟกล้วย
บอกกล้าลองดอก
มาส่งเจ้าให้สมีลาอะ
โอ้โอ้ย
บ่ต้องส่งไก่มันเมื่อย
ว่า
ลาอีอาให้เขาอาอา เนี่ย บ่เครียดบ่ขมบ่จมอีหยังอะกำนี่
เอา เวอร์ชันแม่จินบ่
แม่น
เวอร์ชันแม่จิน อาหารทางนี้ก็กำลังอิมารุมบึมบัมนะครับ อิมารุมบึมบัมคนวิ่งสนั่นอุ้ยอะไรนะ กระดูกกระเดิก เออเชี่ยนนะดูแลศิลปินหน่อยนะจ้าพี่จ๋า ดูแลแค่ใครน้องไอ้เด้อค่ะ แม่นยังนั่นสู เมื่อคืนนกเข้าแท้ แล้ววันนี้ FC จะรู้ FC จะจำได้ไหมใครเป็นใครนี่ ตอนไลฟ์เปิดต้องแบบว่าอันนี้เนี่ย รอบนี้คุ้มมากนะครับ ออกกี้อีกสักครู่นะ อีกสักครู่เด้อไม่อยู่ไหน งะเอาแอนบองะบอ โอ้ตาย กล้องมึงขายบัตรนะกล้อง ขายบัตรแล้ว ขายคลิปก่อน
เอา หน้าก็ยังใหญ่ๆอยู่
หัวใจเราเริ่มปวด ดาลอนอิงก็รู้สิ่งตาสวนเป็นแห่งเจ็บปวดหมดอิเลคือทำรักมาพลังก็หลังสงกรานต์น้องผู้ผ่านย้อน
ยังแหลมดีวะ
ใจ
เดี๋ยวว่ามวนเนาะ
รวยไม่ไป
ผมก็เป็นนั่งเงียบ
จำเงินทองมันต่ำหายไปเหมือนจอ เมาปากกาต้นเติมจำไม่อยู่หน้าแม่ใบที่เข้าปากคอ คอยแห้งแห้งแง่หมดแดงหัวดอนให้เราตอน
เพราะว่าแบบแซ่บแซ่บแต่แรกสินะตามมาแล้วแต่
โอ้นักแก้ว กลางวัน
ก็ปล่อยกันเอ้า จบไปเลย
นี่นะครับ ตอนนี้กำลังเช็คระบบเสียงอยู่นะครับ ซื้อกลุ่มปิดด้วยนะครับผมตอนนี้เรากำลังทำแต่งหน้ากันนะครับผมโอ้ยพยาบวชด่ายังไง คือแต่งหน้าเล่าหน่อยเนี่ยโอ้ยเนาะ ต้องว่าอยู่สิแต่งหน้าได้เลยเนาะมือนี้เนาะ ดูหน้านะครับผมแต่ละคนนะครับผม สีไม้มีอย่างไม่แสดงให้เบิ่งเนาะ มีแต่พูดแต่งหนา เป็นตะพักเป็นตะแพงพี่น้อง แต่ละคน บ่ให้เบิ่งไกลดอกให้เบิ่งไกลๆให้ซื้อบัตรจองตั๋วเข้าไปเบิ่งในกลุ่มปิดเด้อเพื่อพี่น้อง129 บาทเองนะครับผมคุ้มมากนะครับ EP นี้จะเป็น EP ที่ ม่วนซืนโฮเซลอย่างเดียวครับผมบ่มีบทโศกบ่มีบทเศร้า โอ้ยนะ เทิงแต่งเทิงหัวให้กันพี่น้องเอ้ย
ไปถ่ายได้หมดว่า
โอเค
ไปข้างนอก
โอเค มึงที่หลับพี่น้อง เอ้า ตอนนี้ก็บอกแกไปแต่งเพชรโดนตุนวะ ฮะ ถ้าว่าแต่งเพชรโดนตุน แต่งสวยบ่ อ๋อพวกนี้ก็จะแต่งสวยกันนะจ๊ะ อ๋อแดนเซอร์สวยกว่าเด้อพี่น้องเด้อ ขอสวยก่อนนะครับผมในละครเราจะแต่งเป็นเพชรนนตุนหมดเลยนะครับ ถ้าเบิ้งไผสิจำลูกหลานเจ้าของได้แน่ มีใครจะจำได้ไหมเนาะ มาหาคุณแม่นะครับ ได้อะไรกินครับ
มาเด้อค่ะ กินข้าวกับปลานึ่งแล้วก็แจ่วมีผัก
อันนี้เป็นไข่ปลาป่ะครับนี่
ไข่ปลาครับ
ปลายังครับนี่
อันนี้ปลานิลโอ๊ยปลาอะไรนะปลาตะเพียน ปลาตะเพียน กินปลาหมึกปลาลูกเหม็นเหม็น
โอ้ย
แจว อันนี้แจ่วครับ
น่าแซ่บใช่ไหม
ที่เมืองปลาหมึกแซ่บแบบ ก็คุณ ที่เมือง ก็คุณกินเพราะว่า มงคลยังมันอะไรขนาด
อุ้ยคุณแม่
อุ้ย แล
ผมยิ้มแล้ว
อันแจ่วแซ่บแบบ
อันนี้พูดอะไรเนาะนี่เนาะแดนเซอร์ไม่บอก
แม่
โอ้ ลูกสาวแม่บอก
ร้านสาว
หลานสาวอ๋อ
สวยเป็นยายไหม
สวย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 เป็นนักร้องได้เลย
ลองว่าลองไปจะเป็นกิน
เอา เพลงกินกับเป็นหยังร้องว่าแต่ร้องได้เนาะ ว่าแต่ร้องได้พี่ FC เราดิ
ลองเพลงได้เมื่อไหร่เสียงมันพอดีนะ นี่แบบนี้ไม่กินได้ไหม เอากินหนึ่งปลาเอา
นะครับ
ปลา แก้ว
นี่นะครับผมเป็นแดนเซอร์ใหม่นะครับผมแดนเซอร์สาวใหม่นะครับผม มาวันแรกก็ ปังเลยนะครับผมมาวันแรกก็ปังเลยนะครับ ทุกคนชอบมากนะครับผมออกไลฟ์สดครั้งเดียวเมื่อคืนนี้ สนิทสดิ้งมากดีมากเลย โอเค นี่น้อง ลูกวัว ลูกวัว น้องลูกไผ่ว่านะฮะ น้องลูกไผ่ว่า ไปไหนคือตบแห้งทันทีนี่ รอดูในกลุ่มปิดนะครับผมแดนเซอร์ใหม่ แดนเซอร์ใหม่รอดูในกลุ่มปิดนะครับผมตอนนี้ผมเห็นแล้ว รอบักยางคัก ตอนนี้ผมเห็นแล้วรอบักยางคัก แม็กสลันนี่บอก ซีดขวาเลยล่ะ บากีนี่ซีดซ้ายเลยล่ะ อีหลี อีหลี <laughs> ผู้ใดเฮ็ดอีหยังอีก ผู้ใดคือจะจำได้บัดนี้
จื้อบ่ได้เด้อสิบอกเด้อ
พี่โอ ใครคือจะเจอได้ โอ้แต่ละคนแต่ละลาย โอ้ แสดงเป็นอย่างเนาะบัดนี้เนาะแต่ละลาย โอ้ อันนี้ไม่ได้ใจนี่ ไม่ได้ใจนี่ ของเจ้าบ่ ฮะ ยูริไปเซ็กซาวอยู่นะครับ โว้ สันดังไหม สวัสดีจ้าน้องมัดอะไร เฮ้ย เฮ้ย เอ้า โอ้ยแต่งหน้าได้นี่สิเป็นอย่างน้อนี่เนาะ
เป็นพระมเหสี
โอ้ย
ไม่แบ่งให้คือรถพี่
โอ้ยตายละบาดนี้
เพียงจ้า
ผู้ใดนี่ ผู้ใด ผู้ใดนี่ก็หน้าผากเถิกเทตนอก เจ้าหรือน้ำอุ่นนี่จะเป็นไผนี่
ไปแต่นั้นหนึ่งคน
หมอนาคือนามันบอกสักประมาณ2 เดือน 3 เดือนเองกันเนาะ
จะว่า
ได้แล้วมันของให้ตะมูว่า
โอ้ หน้าผากไม่เป็นคนอ่อนซ่อนหน้าผากนี่นะ
เราก็โดนคนเล็งซับเนาะ
บ่มันเดินฟุตบอลพี่น้องเอ้ยคันเอาโกมาตั้งไว้สองฟังนี่สิเป็นสนามฟุตบอลแท้ๆล่ะ
เจอกับมันตีฟุตบอลทั้งหัวไปที่ละ
หน้าผาก แดงว่ารถแม่บาด เครื่องบินจอดใน3 คันนะ
บ่หลายเสียงอักเสบ
ว่าก่อยยังว่าท่านได้ว่าได้
ไปหาส่งกระแสข้างนอกไปเดี๋ยว
โอ้ยวายอยู่มันก็ร้อนร้อนร้อนแถวแถวนี่ เดี๋ยวพาไปเบื้องหน้าร้านเอที่ครับผม เยอะ โอ้ ผู้บริหารเขาเฮ็ดเองนี่เอา ไม่ว่า ว่าหยอกกันมาท่านล่ะครับพ่อได้มั่วหัวมวน
เอาลงอีกจะไม่นะครับ เอาห่างกันก็ได้
นี่นะครับผมเวทีเราก็เตรียมพร้อมแล้วนะครับ ฝากพี่น้องซื้อบัตรจองตั๋วในเด้อเห็นหน้าค่าตาครูแสดงแล้วเมื่อกี้ นี่ยังบ่ให้ได้ใส่สุดเด้พี่น้อง ขั้นใส่สุดเข้าไปแล้วเทิงเว้าใส่กันในแฮงสิเป็นตามวนกว่านี้ดิ
อยู่หลังไกลเมื่อเราตั้งใจไม่ไกลสิ่งกูเกิดมาเพื่ออยู่ฉันอยู่ห่างเธอเสมอ อุปสรรคนานาฉันรู้หรอกนะว่าเราต้องเจอรู้ไหมนะเธอว่าฉันรักทุกกรณียามตาย ยืนพร้อมกันทุกเมื่อกัดก้อนเกลือคนพร้อมก็ยอม ใจตรงนี้ติดตั้งตักลองใจตรงนี้ติดตั้งตักลองไม่ได้เป็นที่พ่อฉันเล่าหายเอาหากเราที่นั่นสังคมอย่างแท้ใจตามคนที่มาโอ้เคยที่สำหรับพ่อโอ้เคยที่สำหรับพ่ออย่าทอดไว้ยังน้องคนแล้วก็แค่เอาแรงใจที่ดูออกได้รับรู้ว่าอยู่
แต่งอยู่ครับ
ส่วนความที่ใจไว้เอาทุกครั้งเราคนนี้ ปัญหามากมายทำร้ายชะกันช่างมันเราสู้ ใครๆก็รู้เราทนเขาพ้นทางเขา จะพยายามสู้ทุกอย่างมีเพียงเราตั้งใจสู้เขาเหมือนนกน้อยกำลังลอยตัวแต่ลำเพลงจะเป็นขวัญใจคนจนแต่ก็ทน คนเรียกจนตามัวอยากรู้ว่าพี่อยากรู้อยากรู้หัวน้องเป็นแรงใจ ขอไม่ไกลแรงใจแง่ขอไม่ไกลแรงใจแง่จะได้ใจก็ไม่เอาแม่เอาไรหาที่นั่นหาที่หาที่ที่เป็นแรงใจหาที่ไทยต่อไป หาที่หา ก็ไม่มา มาเด้อครับคือวันเด้อครับ เรียนต้นทุนที่หาที่ครับผมทีมงานโตเกียวมิวสิคครับผมหลังเชิญมีทีมงาน สาวไทยรับเพื่อนโชว์นะคะอาเอพักกี้นะคะแล้วก็โอบารี่นะคะ
นี่ครับผมกำลังเซ็กเสียงนะครับ
ขอบคุณครับ
กำลังจะ check sound
อันนั้นตาอันผู้ก่อนเราซ้อนทางครับประเด็นครับ ผู้ก่อน
ผมก็สิได้ไปแต่งหน้านะครับผมหมอรำเพชรนนท์ตนเย็นนี้นะครับผมฝากซื้อบัตรจองตั๋วเลยนะครับพี่น้อง ผู้พิกี้จะบอลเล่นน้ำหมอเรื่องนี่ เขาต้องแต่งหน้าดิ แม่นมวยเล่นก็ต้องแต่งหน้า เอา นี่ <laughs> โอ้ยไปเจ็บท้อง โอ้ ผู้สาวยังคือเด็กโกนเข้าโกนหนวดใช่ปะ <laughs> ไปบอก เจ้าคือแต่งหน้าประหยัดใช่ปะ ก็เลยเป็นคนหนาหน่อยพยาบาล นี่ ว่างวายุไปอยู่นะครับ พรุ่งนี้ งานทีวีรายงาน
เอาไปอันยูทูบเนาะ
แม่ครับแม่
ซื้อบัตรก่อน
สั่งบัตรตอนนี้เลยนะครับที่เพจค่ายเด็ก
129 บาทเท่านั้น
ราคา 129 บาท
ผู้ใดหนาตลอดมาคนบ้าอะไรอ่ะ
หน้าแดง หน้าคนอย่างที่ว่าก็ทุกคนเลย
หน้าแม่หรือหน้าหมูกระดูก
อันนี้
คนบ้าอะไรหล่อน่ารักมาก
สวัสดีจ้า โอ้มีหอดอัน มีหอดไอติมเนี่ยพี่น้องเด้อ
อย่าหาเที่ยวเลยเด้ออย่าหลาเมียเขาเด้อป่า
ตักไอติมไม่ค่อยเนี่ย
เออได้จะไหน เอามาดูหัวหน้าเพชรมงกุฎวันนี้ต้องลุ้นกัน เอาว่ากินไอติมกินยังไงสีขาวก็สีเหลือง
เอา สองสีเอาสองสีสองสี
ช็อกโกแลตไม่เอา
บอช็อกโกแลตเด้อขอยกินบ่เป็น
เหมือนกัน
มอยกินเย็นเลยเหรอพ่อเฒ่าเอ้ย
โอ้ยหมอให้กินแต่เย็นน่ะล่ะบ่ให้กินร้อนจักเทื่อ
เนี่ย
สิมาเฒ่ายังวันเฒ่า
ตอนนี้คือยังลองไม่ได้ใช่ไหม
ยังครับ ยังลองไม่ได้
เรากำลังหัดเบาอยู่ แม่เอารถได้แน่
กำลังหัดเว้าวันเล็กหน่อย
พี่หา
นะเอาไง
แต่เอาสองก่อนก็พอ
เอาอีกเนี่ยจักก่อนเนี่ย
บ้า
ไปกินหลายหั่นนะ
ทำอายบ่เมา
คือ
บ่โทรมา
บ่โทรมากินเหล้าแล้วเมาคือมา
เราแล้วจังโทรหา
<laughs>
เออไม่มา
เพลง
เป็นแม่ปูนต้องลอง
มากมากได้แม่เพลงแม่น่ะ สมัยตะกี้ผมมากมาก
อืม
สมัยนี้ก็มากขึ้นกัน เพลงไอ้
เอ๊ะ
แม่นครับเพลงวันนี้แย่ใจกับมวลครับแม่
โอ้ย
ยอมซื้อ ผลงานเพลงหักนอกตอนเมา
เมื่อไหร่จะพอ
ผลงานเพลง หักนอกตอนเมาขันอายบ่เมากับเพลงก่อนต้องมาเสียตัวให้ผัวชาวบ้านแม่ไปมากมา มากินไอติมนะครับพี่
เนี่ยสองก่อนมันหลายปวด
เอารถแม่มันไปกิน ที่เขาจะมาแผ่ไว้ก่อนที่
นี่มีไอติมนะ
อร่อยมากขอบคุณนะครับขอบคุณครับบอร์ดโตเกียวทุกท่านเลยนะครับ เรื่องสาว ไปเบิ้งไง ไปเบิ้งซุปเปอร์ธิดาทั้งหลายด้วย ปฏิดาทั้งเกียรติ
อันนั้นมันเรื่องตาที่
แม่เนี่ยนะแม่
ที่หน้าดีกว่า
แม่
เมียก็จะปากมันระยะก็
แม่ก่อน ฮะ ไม่ยัง
เอา เป็นแต่งตัวเป็นอย่างน้อยนี่เนาะ
ค่ะ เป็นอย่างเดียว
เอา พวกคือบ่แต่งตัวคือบ่แต่งหน้า ฮะ หาเล็บเล็บเสีย นี่เดี๋ยวเบิ่งน้ำอุ่นนี่ล่ะนี่เห็นบ่นี่ บ่แล้วจักเทื่อดอกสองคู่นี่ ตายห่าแหละบาดนี้
นี่คือลงรอขึ้นรอ
อันนี้ล่องหอนล่องมืดหมดเลย
การภาพโคตรนางเอก
นี่มันเบอร์รี่โอเลยเนี่ยนี่
เขาบอกว่าถ้ามาแม่นมสุดก็มาเบอร์นี้เท่านั้น
นี่ดิแดนเซอร์ใหม่พี่น้อง นี่ก็แดนเซอร์ใหม่ เรื่องอะไรนะ
แดงดังปางสว่างแสงแห่ง มาแต่งหน้าให้
ข้อโตเป็นแห้งกว่านี้แน่นอน ข้อโตแห้งกว่านี้
พอแล้วตลาด ไม่เราจะบอกไฟ ก่อนจะจ่าเราไฟหลังจะจ่า
ไฟร่มตักสีขาวให้นะครับ
นู้นอันนั้นแม่แก
อ๋อตักมาให้ผมด้วยนะ
หลากหลาย
เอามาเอาสีขาวมาโอเคขอบคุณครับพี่สายลมตนคูดังตั้ม เอา โอ้